ข่าวดี เริ่มต้นดีชีวิตดีทำความดีข้ามพศ ขอเชิญร่วมสวดมนต์ข้ามปีทำความดีข้ามพศกับท่านเจ้าคุณพระมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก วัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กำหนดการวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เริ่มลงทะเบียนจับจองที่นั่ง เวลา ยี่สิบนาฬิกา ประกอบพิธีสดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ท่านเจ้าคุณมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย สาธุชนสมทานศีลห้า จบแล้ว คณะสงฆ์และสาธุชน พร้อมใจกัน สวดชัยยะใหญ่ถวายหลวงพ่อรวย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มต้นสวดมนต์ข้ามปี สลับกับปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ทำความดีข้ามพศ นำโดย ท่านพระครู โสพลธรรมวิเทศ สุนทร วราสโพ ศรีสงคราม เจ้าอาวาสวัดธรรมประทีป วอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเก้านาที น้อมรับพรปีใหม่จากหลวงพ่อรวยปาสาธิโก และรับประพรมน้ำพุทธมนต์ ในงานมีโรงทาน และทางวัดตะโกเปิดศาลาที่พักให้กับทุกท่านและครอบครัว ฟรีตลอดงาน วันศุกร์ที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ขอเชิญทำบุญตักบาตรปีใหม่ รับพรปีใหม่จากหลวงพ่อรวยปาสาธิโก รับของขวัญปีใหม่ และรับประพรมน้ำพุทธมนต์ เป็นเสร็จพิธี อย่าลืม อย่าพลาด อย่าเสียโอกาสครั้งสำคัญ งานบุญยิ่งใหญ่ในชีวิต เสริมมงคลบารมีแก่ชีวิตและครอบครัว ที่วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ความดีงามที่ร่วมกันกระทำวันนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าในยามคิดถึง